วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ราคา Bitcoin นั้นพุ่งไปแตะระดับเกือบ หกหมื่นสี่พัน เหรียญ และนั่นคือจุดสูงสุดของรอบนี้เลยนะครับ ช่วงนั้นหันซ้ายหันขวาเนี่ยทุกคนก็พูดถึง Bitcoin สกุลเงินดิจิตอล คริปโตเคอเรนซี ดอจคอย อะไรต่างๆนะครับ ใครที่ไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นราคาก็สารวันเตี้ยลงจนปัจจุบันก็อยู่แถวๆ สามหมื่นสามพัน เหรียญร่วงลงมาเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทีนี้ถ้าไปดูดัชนี Fear and Greed ดัชนีที่ชี้วัดเรื่องของความโลภและความกลัว ก็จะเห็นว่านักลงทุนตอนนี้กลัวแบบสุดๆเลยแหละครับ
การที่ลงมาครึ่งหนึ่งจาก หกหมื่นสี่พัน ลงมา สามหมื่นสี่พัน เนี่ยหรือ สามหมื่น นะครับเป็นการให้เหมือนกับว่าเอ่อเขาเรียกครับ ให้บทเรียน ชิมลางไปก่อนนะครับว่าคือถ้ามาอยู่ในโลกคริปโตแล้วจะเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็คือให้เข้าใจเลยว่าคือเวลาที่มีคนเอ่อออกมาเตือนหรือแม้ว่ามีในส่วนของ regulator ออกมาห่วงใยเหมือนก็แสดงความห่วงใยว่าคือตลาดมันผวนผันผวนมากนะอะไรตรงนั้นนะครับแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยจะมีคนไปต่อต้านค่อนข้างเยอะว่าคือ ไปขัดลาภอะไรก็ตามแต่หรือแบบไม่อยากให้คนจนรวยเลอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
จริงๆแล้วคือคนเตือนเขาก็มีความหวังดีเพราะว่าคือมันเคยมีเหตุการณ์มาก่อนแต่ว่าคือผมก็เข้าใจแหละครับว่าคือช่วงเวลานั้นก็คือใครพูดอะไรก็แทบจะไม่ฟังนะครับผม
ถ้าย้อนกลับไปดูกราฟ Bitcoin ในอดีตมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เหมือนที่พี่หนึ่งบอกเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ที่ราคานั้นก็ร่วงลงมาค่อนข้างจะแรง เพราะฉะนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติมาก อย่างในช่วงรอบปี สองพันสิบเจ็ด รอบล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ร่วงลงไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือธรรมชาติของ Bitcoin หรือว่าสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ต้องทำใจให้ได้ก่อนนะฮะ แต่คำถามที่สำคัญเอาแบบสั้นๆเลย Bitcoin จะฟื้นเมื่อไหร่ วันนี้ผมเอียนพจน์จากเพจถามอีกกับอีก เชิญทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่อินเทอร์เน็ตได้เกิดขึ้นมาในอดีตนะครับ คนก็จะสงสัยในช่วงแรกๆนะครับว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ แต่พอคนเริ่มที่จะเห็นประโยชน์ก็เข้ามาใช้กันเยอะมากๆ ข้อสังเกตอยู่ตรงนี้ครับ จำนวนคนใช้งานทั้งโลกถ้าทะลุ หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนไป มีโอกาสที่จะเร่งตัวสูงขึ้นเร็วมากๆครับ อย่างถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตจะใช้เวลาจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน พุ่งเป็นจำนวนผู้ใช้งาน หนึ่งพัน ล้านคน ในเวลาเพียงแค่ เจ็ด ปีครึ่งครับแต่ตอนนี้มีการคาดการณ์แล้วว่า Bitcoin ตอนนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้น ในการที่จำนวนผู้ใช้งานจะทะลุ หนึ่งพัน ล้านคนครับ ข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่น่าตกใจคือถ้านับตั้งแต่ปี สองพันแปด ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ Bitcoin เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินออกมาเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว จำนวนของธนบัตรนะครับเพิ่มขึ้นมากว่า สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นด้อยค่าลงไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆถึงสนใจ Bitcoin นะครับเพราะว่าก็อยากจะรักษามูลค่าของเงินที่ตัวเองมีอยู่นะครับหรือว่ากำลังซื้อของตัวเองนั่นเองไม่อยากจะให้ใครมาแทรกแซงไม่อยากให้ใครมาบิดเบือนกลไกระบบการเงินต่างๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับถ้าหากว่าจะอยากจะวิเคราะห์นะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นระยะสั้นๆล่ะ Bitcoin มีโอกาสที่จะฟื้นเมื่อไหร่เราต้องย้อนกลับมาดูก่อนนะครับว่าแล้วอะไรล่ะที่มันทำให้ราคา Bitcoin นั้นร่วงลงไปแรงๆครับมาดูเหตุผลข้อที่หนึ่งครับ เหตุผลข้อที่หนึ่ง Bitcoin ร่วงเพราะรัฐบาลจีนปราบปรามอย่างจริงจังครับรอบนี้หนักจริงนะครับถึงแม้ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเองก็ปราบปรามมาตลอดแต่ว่าพอมีข่าวมาทีไรเนี่ยนะครับก็ใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกันนะฮะอย่างรอบนี้จีนเองก็เอาจริงเอาจังครับปราบเหมือง Bitcoin นะเพราะมองว่าทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็เลยทำให้มูลค่าตลาดคริปโตนั้นหายวับไปทันที สามแสน ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเสริมหน่อยนะครับโดยบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งที่ทางการซึ่งก็ครอบคลุมถึงรัฐบาลจีนหรือแม้กระทั่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองถ้าพูดถึงว่าจะไปควบคุมนะครับตลาดเองก็จะลงหนักมากแต่ก็จะเป็นเหตุการณ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนกับในอดีตก็ได้นะครับแล้วก็มองคล้ายๆกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าคุณไมค์ Novagrats นั้นก็เป็นนักทุนในคริปโตชื่อดังระดับโลกเนี่ยเขามองว่าจีนเนี่ยโดยทั่วไปตามธรรมชาติเขาต้องการควบคุมแต่ว่าคริปโตเองมีคุณสมบัติที่ตรงกันข้ามเลยไม่ต้องการให้ใครมาควบคุมครับซึ่งในท้ายที่สุดคนจีนก็จะหาทางโยกย้ายสินทรัพย์ออกไปถึงแม้ว่ารอบนี้อาจจะยากหน่อยครับแต่เดี๋ยวก็คงจะหาทางจนได้ครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะทันทีที่มีข่าวว่ารัฐบาลจีนปราบปรามสิ่งที่เกิดขึ้นคือที่กวางโจวเนี่ยก็มีรายงานนะครับว่ามีการขนย้ายอุปกรณ์ขุดเหมือง Bitcoin ออกจากพื้นที่ไปเยอะมากๆนี่ดูสิครับกล่องเยอะเลยนะฮะ เช่นเดียวกันกับที่มณฑลเสฉวนครับที่แทบจะเหมือนเหมืองร้างเลยนะฮะอุปกรณ์เริ่มถูกทยอยย้ายออกไปแล้วล่ะครับ มีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับคนที่เป็นเจ้าของเหมือง Bitcoin ในประเทศจีนมีคนหนึ่งนะครับเป็นชาวฮ่องกงนี่แหละก็ให้สัมภาษณ์ออกมานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้นะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มาสักพักใหญ่ๆละนะเพียงแต่ว่าเอารอบนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆมันก็จะมีวิธีแหละถ้าอยากจะหลบหนีอะไรต่างๆมันยังพอมีวิธีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้มันมากวนใจมาเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าอ่ะปีนี้หลบได้ปีหน้าเราต้องหลบอีกหรือเปล่านั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะอยากจะย้ายเหมือนกันไปสักที่หนึ่งบนโลกใบนี้ครับตอนแรกก็งงๆว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ จนมาถึงบางอ้อตรงนี้แหละครับเมื่อนายกเทศมนตรีไมอามี่เขาบอกเขายินดีต้อนรับนักขุดชาวจีนให้ย้ายมาที่นี่เลยนะฮะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับนายกเทศมนตรีของเท็กซัสก็พูดคล้ายๆกันนะครับบอกเขา welcome มากอยากให้คนจีนคนไหนก็ตามที่เขาบอกว่าเป็นคนที่เทพเทพเรื่องของพวกสกุลเงินดิจิตอลแล้วก็อาจจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องของการขุด Bitcoin หรือว่าการทำเหมืองต่างๆก็สามารถย้ายไปที่เมืองของเขาได้นะครับเพราะว่าทางด้านของเท็กซัสเองเนี่ยเขามีแหล่งพลังงานไฟฟ้าก็คือโซล่านะฮะแล้วมันเป็นแหล่งพลังงานที่มันเหลือๆเลยนะครับเขาว่างั้นนะฮะเพราะฉะนั้น welcome มาเลยมาเลยมากันเยอะๆเลย ส่วนตัวจริงๆผมนึกถึงผู้นำเอลซัลวาดอร์ด้วยนะครับที่เสนอให้มีการขุด Bitcoin ที่ประเทศของเขาโดยใช้พลังงานสะอาดจากภูเขาไฟ โดยมั่นใจนะครับว่าถ้ามีการไปขุดเหมืองที่นั่นเพียงแค่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยเพิ่มตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลข จี ดี พี ให้กับเอลซัลวาดอร์ได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นหลักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเหมือนกันนะครับการผลิตสินค้าใดๆก็ตามบนโลกใบนี้เลยนะถ้าอีกที่หนึ่งเนี่ยสามารถผลิตสินค้าที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะอาจจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์หรือสินค้าอะไรก็ตามถ้าสามารถผลิตได้เหมือนกันเป๊ะเลยด้วยต้นทุนที่ถูกกว่ามีประสิทธิภาพเพิ่มมากกว่าในขณะเดียวกันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะยุคนี้มันต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับคือถ้าตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ได้แน่นอนครับมนุษย์เราก็ต้องดิ้นรนหาทางที่จะย้ายไปที่นู่นแหละครับนะเพื่อสิ่งที่ดีกว่านั่นเองดังนั้นตรงนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่แนวความคิดแล้วก็มีบางส่วนที่เริ่มทยอยย้ายไปจริงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนส่วนใหญ่ย้ายไปจริงๆหรือคนจากประเทศอื่นก็ย้ายไปด้วยเนี่ยนะครับนี่แหละฮะก็อาจจะทำให้ปัจจัยลบเหล่านี้มันอาจจะลดน้อยถอยลงไปครับ เหตุผลข้อที่สองร่วงเพราะกราฟเทคนิคเสีย คือเอาง่ายๆเลยนะครับมองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่ากราฟเสียทรงมาตั้งแต่โซนประมาณสัก หกหมื่น เหรียญแล้วล่ะครับแต่อย่างรอบนี้ก็เห็นชัดเจนมากนะครับว่าเกิด dead cross คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเส้นอะไรก็ได้นะฮะแต่อย่างผมเองก็จะใช้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันกับห้าสิบวันเอาไว้ดูประกอบกันจริงๆแล้วก็อาจจะมีใช้สิบสามวันด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ตัดลงมานานแล้วล่ะฮะ สิ่งที่เราเห็นคือตอนนี้เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อยวันกับห้าสิบวันเนี่ยมันตัดลงมาครั้งแรกในรอบเกือบสองปีเลยทีเดียวครับพอเห็นแบบนี้เราก็คงจะพูดยากนะว่ามันไม่เสียทรงใช่ไหมเพราะมันโอ้โหหลุดแทบจะทุกแนวรับเลยนะครับวางตรงไหนก็หลุดหลุดหลุดลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอจังหวะที่กราฟนั้นกลับตัวครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกราฟที่ทำรูปแบบการกลับตัวครับ เราสามารถแคปหน้าจอไว้ดูเล่นๆกันก็ได้นะครับส่วนด้านล่างแถมให้อีกนะครับอันนี้เป็น continuing pattern นะครับก็เผื่อเอาไว้หน่อยนะครับ เหตุผลข้อที่สามร่วงเพราะอีลอน มัสก์ทวีตทุบลงมานั่นเองครับ มันเป็นความจริงที่น่าเจ็บปวดนะครับที่คนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงอย่างมากแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะฮะแค่ทวีตไม่กี่ครั้งก็มีผลต่อราคาจะปั่นขึ้นก็ได้จะทุบลงก็ได้นะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ตลาด Bitcoin ถึงแม้ว่าจะเริ่มเป็นที่สนใจเพิ่มมากขึ้นก็จริงนะครับแต่มันอาจจะยังไม่แมสมากเพียงพอคือถ้าแมสมากกว่านี้คนมันเล่นมันลุมมาตุ้มมากกว่านี้นะครับคนไหนก็ตามที่อยากจะมาทวีตเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีผลต่อราคาแล้วก็ได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงว่ามันยังมีผลต่อราคาอยู่นะฮะ ข้อสังเกตคือทุกครั้งที่คุณอีลอน มัสก์เชียร์หรือทุบเนี่ยมันมักจะเป็นจุดเปลี่ยนของกราฟทันทีเลยนะครับอย่างถ้าตอนไหนที่เขาเชียร์เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ลงมาถึงแนวรับสำคัญทุกทีเลยล่ะครับนั่นก็แปลว่าถ้าเฮียอีลอน มัสก์เนี่ยอยู่ๆก็กลับลำนะครับมาทวีตหรือมาติดแฮชแท็กอะไรในชื่อของเขานะครับอย่างที่เขาเคยทำกันมาเนี่ยเราอาจจะต้องรีบกลับไปดูกราฟกันหน่อยนะครับว่าตรงนั้นคือจุดที่เป็นแนวรับหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแนวรับถ้าคนไหนที่รับความเสี่ยงได้ก็อาจจะเหมือนกับลองเล็งๆดูหน่อยนะนะฮะแต่ว่าคนไหนที่รับความเสี่ยงไม่ได้ก็อยู่เฉยๆไปเพราะข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าระยะหลังที่คุณอีลอน มัสก์นั้นมีการทวีตออกมา มีผลต่อราคาก็จริงแต่เริ่มมีผลน้อยลงและสั้นลงด้วยอีกแป๊บหนึ่งก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับอย่างรอบล่าสุดนะครับก็กลับลำนะทั้งเรื่องของการที่อาจจะกลับมารับตัว Bitcoin เพื่อที่ไปซื้อ Tesla ถ้าตัวแหล่งพลังงานนั้นมาจากพลังงานสะอาดเพราะแบบนี้จริงๆราคามันก็กระเตื้องขึ้นมาแต่มันก็แป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นราคาก็ร่วงลงไปอีกมันเริ่มมีผลต่อราคาน้อยลงเรื่อยๆตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและถ้าหากว่าถึงจุดหนึ่งนะครับที่นักลงทุนนั้นเข้ามาลงทุนกันเยอะๆอีลอน มัสก์เองเขาทวีตออกมาก็คงจะมีผลที่น้อยมากๆครับ เหตุผลข้อที่สี่ Bitcoin ร่วงเพราะนักลงทุนสถาบันยังไม่ซื้อเพิ่มอันนี้อ้างอิงข้อมูลจาก เจ พี Morgan นะครับที่บอกว่าตลาดร่วงลงมาเพราะนักลงทุนสถาบันเริ่มขาย Bitcoin นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อช่วงที่ตลาดร่วงหนักแล้วก็เอาเงินไปซื้อทองคำทดแทนแต่จริงๆจะว่าไปนักลงทุนสถาบันเองก็เริ่มเข้ามาถือพอสมควรแล้วนะครับอย่างถ้าเป็นตัวท็อปๆหน่อยก็จะมี microstrategy ที่เพิ่งจะซื้อเพิ่มไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองก็เลยทำให้มูลค่าที่ถืออยู่เนี่ยตอนนี้สูงถึง หนึ่งแสนล้านบาทแล้วก็มากที่สุดในโลกนะครับ รองลงมาก็คือ Tesla Galaxy Digital Holdings Voyager Digital Square Marathon Digital Holdings และก็ Coinbase Global Incorporated ครับ เพียงแต่ก็คงจะไม่มีใครรู้นะครับว่าตอนนี้นักลงทุนสถาบันกองไหนนะครับหรือว่าบริษัทไหนที่เตรียมที่จะเข้ามาลงทุนเพิ่มเติมหรือว่ากองไหนที่เตรียมที่จะขายเพราะกว่าที่เราจะรู้เนี่ยครับมันก็อาจจะต้องรอไตรมาสถัดไปซะด้วยซ้ำซึ่งมันช้าไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ที่เราพอจะดูได้ก็คือตอนนี้เองเนี่ยสถาบันการเงินต่างๆก็เริ่มให้บริการที่เกี่ยวข้องกับคริปโตมากขึ้นเหมือนกันนะครับเช่น เจ พี Morgan Goldman Sachs Morgan Stanley Bank of America ที่มีบริการ Trade Futures แล้วนะครับส่วน Morgan Stanley จริงๆเข้าไปไกลสุดเลยแหละครับมีบริการให้นักลงทุน High Net Worth นะครับหรือว่าคนที่มีสตางค์หน่อยเนี่ยนะฮะก็สามารถลงทุนในคริปโตได้แล้วครับส่วนนี้เลยครับเจ้าแม่เทคโนโลยีแล้วก็เจ้าแม่คริปโตอย่างคุณ Cathie wood เนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับบอกว่า you never know how low is low when the market gets very emotional. That's really great time to buy no matter what the asset is นะฮะ คือไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าจุดต่ำสุดของราคามันจะอยู่ที่สักเท่าไหร่โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดมันเต็มไปด้วยภาวะทางอารมณ์นักลงทุนลงทุนด้วยภาวะทางอารมณ์ตลาดมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยแหละฮะงั้นนักลงทุนเองก็มีทั้งความกลัวและความโลภแต่นี่แหละครับเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อสำหรับคนไหนที่เข้าใจในพื้นฐานที่กำลังจะเปลี่ยนโลกนั่นเองครับสรุปแล้วคำถามที่ถามตอนต้นนะที่บอกว่า Bitcoin จะฟื้นเมื่อไหร่ ถ้าให้ตอบตรงๆตอบแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก คนไหนรู้นี่ช่วยบอกผมหน่อยนะครับมันไม่มีทางรู้แน่นอนเพราะถ้ารู้นะผมว่าไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นแล้วแหละก็เล่นเฉพาะ Bitcoin นะใช่ไหมฮะก็รวยแบบเละเทะแล้วนะนะเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะเอาเหตุและผลนะครับเอามาดูว่าเอ๊ะในอดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิเคราะห์ในเชิงลึกลงไปอีกนะครับโดยทีมงานถามอีกกับอีกเนี่ยก็พยายามที่จะทำการบ้านนะครับที่จะเอามาให้กับทุกๆท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งการใช้ชีวิตของเราจะส่งผลกระทบต่อทั้งการทำธุรกิจจะส่งผลกระทบต่อทั้งในเรื่องของการลงทุนในโลกอนาคตจริงๆมันเป็นโลกปัจจุบันแล้วแหละเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆเติมความรู้ไปเรื่อยๆนะครับโอกาสที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวไปพร้อมๆกันมันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนไหนที่ท้อแท้ไม่เป็นไรครับนั่นคืออดีตที่ผ่านมาช่างมันเรามาเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับคนไหนที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับว่าตอนนี้ Bitcoin มีโอกาสที่จะฟื้นหรือไม่เป็นจังหวะในการซื้อไหมนะฮะหรือจริงๆแล้วเป็นจังหวะที่เราควรจะอยู่เฉยๆหรือขายไปซะดีกว่านะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับและย้ำเราไม่ได้ชี้นำราคาเราเพียงแต่ว่าเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็มาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบรับชมพร้อมๆกันนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตครับนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพตวันนี้สวัสดีครับ